ทำยังไงให้แฟนกลับมาง้อคืนดีทำยังไงให้สามีทำให้แฟนเก่ากลับมาคืนดีโดยที่เขาอะสลัดมือที่สามออกไปเองถูกต้องไหมนะคะ วิธีการนะคะอ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกัน วิธีการทำให้แฟนนะคะกลับมาง้อขอคืนดีเราเองอะ คือเราจะต้อง ไม่ทำในสิ่งที่ห้ามทำค่ะ เวลาเลิกกันอะจริงๆมันมีเปอร์เซ็นต์สูงมากนะที่จะกลับมาคบกันอีกครั้ง แต่ส่วนใหญ่ที่เลิกกันไปแล้วเลิกเลยอย่างเงี้ยเลิกกันไปแล้วแบบหายกันไปเลยเพราะว่า เราทำผิดอะ เราทำผิดอะไรบ้างเช่น เราใช้กฎ no contact อะไรเงี้ย ใช้แบบว่าไม่ติดต่อไปเลยอะไรเงี้ยก็ผิดนะคะหรือเราแบบประชดประชันลง Facebook อย่างเงี้ย โพสต์ด่าบน Facebook อะไรเงี้ย ก็ผิดเหมือนกัน ดังนั้นวิธีการที่ถูกและทำให้สามีกลับมาง้อเราเองอะ คือเราจะต้องทำให้สามีรู้ว่าเขาจะหาผู้หญิงแบบเนี้ยไม่ได้อีกแล้วมันมีคนเดียวในโลกผู้หญิงที่ดีกับเขาผู้หญิงที่ น่าลงทุนผู้หญิงที่ top form อย่างเงี้ยค่ะ และวิธีการเป็นผู้หญิง top form คือตอนนี้เลิกกันอะหนึ่ง ใน Facebook ของเราอะต้องทำตัวเองให้ปกติที่สุด ไม่ต้องเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะยิ่งเล่าให้ฟังอะคือเหมือนสาวไส้ให้กากินอะ ยิ่งเล่าสมมติเราเล่าแกเราเลิกกับผัวอย่างเงี้ย แกเราเลิกกับผัวผัวมันไปจีบกับอีนั่นอะไรเงี้ย สักพักอะเรื่องเนี้ยดังทั้งอำเภออะสักพักเรื่องเนี้ย คือแบบดังทั้งจังหวัดอะแล้วดังทั้งจังหวัดไม่ว่ามันเป็นดังในแบบว่าเกินจริงอย่างเงี้ย เพื่อนมันไปเล่าเกินจริงอะ ดังนั้นถ้าอกหักนะคะแล้วอยากได้เขากลับมาแบบเลิกกับผัวหรือแบบผัวไปมีเมียน้อยอย่างเงี้ยไม่ต้องเล่าให้ใครฟัง ไม่ต้องเล่าให้พ่อแม่ฟัง ไม่ต้องเล่าให้เพื่อนฟังถ้าอยากเล่ามาเล่าให้ครูฟัง แล้วเรามาหาทางแก้กันทางแก้อยู่ในคลาส Restart นะคะหนึ่งไม่สาวไส้ให้กากิน สอง ดูแลภาพลักษณ์ ให้เป็นภาพลักษณ์ที่ดีที่สุดในโลกโซเชียล ไม่เปลี่ยนโปรไฟล์เป็นสีดำ ไม่แชร์อะไรที่เป็นเรื่องราวดราม่า เพราะการที่เราดราม่าเป็นการประกาศให้โลกนี้ว่าเราเป็นคนแบบ ไร้สาระอย่างเงี้ย คือบางคนอะหล่อมากสวยมาก แต่พอครูเข้าไปดูหน้าเฟซอะคือมึงเพ้ออะไรก็ไม่รู้อะ ยิ่งเพ้ออะ คือคนที่เขามีทัศนคติดีๆคนที่เขาเป็นคนดีคนที่เขาแบบว่ามีความคิดบวกอะไรเงี้ย คือเขาจะไม่เดินมาหาเราเลยในชีวิตอย่างเงี้ยหรือแบบภาพลักษณ์เราอะไรเงี้ย